เอาขึ้นมายืนตรงนั้น
เดี๋ยวให้อันนี้จุดจากคนเดียวให้หรือว่ายังไงคะ
ก็จุดเลยครบคน
สี่คน โนว่าสิบคน แม่ว่าสิบคน
ไม่ช่วยจุดตรงค่อยลา หนูยื่นไว้ตรงนั้นก่อน
นี่แม่กับอีนี่เด้งานใจ เพื่อที่
รายชื่อใช่ไหมจะถือเองใช่ไหมคะหรือว่ายังไงพอพอดีปกติแม็กเซลิน่าก็ได้ถ้าเป็นยาว
อ๋อได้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 ค่ะได้ได้ได้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะอ่ะถือถือก่อนเร็วเด็กๆนี่อันนี้ เอาเอาให้สวยนะ โอเคเอาแค่แค่ฝั่งเดียวก็ได้ค่ะเป็นโบฝั่งเดียว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจโรเปคิริสิขรตเตจันตเรเค เวมหเน ทีเประเทจะคาเมตโรวันนากะอเนเควัตถุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาสารตรวิสเมยคาคันทัปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกโร อายัมภทันตา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิปิติโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคคราเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกระนิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ อ่ะพูดตามเนาะเอหิสังฆัง ปิโยนาคะ
เป็นสิบลูก
สุปันนานัง
สุปานานัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อืรือนาคราชราชา
อือนาคราชราชา
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจา
เมตัญจาม
หาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
เอหิสังฆัง
เอหิสังฆัง
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
สุปันนานัง
สุปันนานัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อือรือนาคราชราชา
อือรือราชราชา
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจา
เมตัญจาม
หาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
เอหิสังฆัง
เอหิสังฆัง
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
สุปันนานัง
สุปันนานัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อือรือนาคราชราชา วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตัญจา
เมตัญจา
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
ด้วยกายก็ด
ด้วยกายก็ดี
ี ด้วยวาจาก็ด
ด้วยวาจาก็ดี
ี ด้วยใจก็ด
ด้วยใจก็ด
ี ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ี ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กระทำพลาดพลั้ง
กระทำพลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ด
ต่อหน้าก็ด
ี ลับหีลังก็ด
ลับหีลังก็ด
ตั้งี ใจก็ด
ตั้งีใจก็ด
ไม่ตั้งใจก็ด
ี ไม่ตั้งใจก็ดี
ี ระลึกได้ก็ด
ระลึกได้ก็ดี
ี ระลึกไม่ได้ก็ด
ระลึกไม่ได้ก็ดี
ี ตั้งแต่อดีตชาติก็ด
ตั้งีแต่อดีตชาติก็ด
จนถึงปัจจุบันชาติก็ด
ี จนถึงปัจจุบันชาติก็ด
ี ขอีให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่บนเกาะดอนโพนี้
ที่อยู่บนเกาะดอนโพนี
จงอ้ โหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้กับข้าพเจ้า
ให้กับข้าพเจ้า
ทุกคนด้วยเทอญ สาธุ บอกชื่อนามสกุล แล้วก็เลขที่บัญชีของเรานะ
อยากเอาอะไร เจ๊ไข่ฝากหน่อย ใส่แล้ว ขึ้นเรือกลับ มันจะพูด
พรามช่วยบอกให้ด้วยได้ไหมคะว่ารวมเลขบัญชีทั้งหมดสำหรับคนที่ร่วมบุญมาด้วย อันนี้เพราะว่าอ่านชื่อเขาไม่หมดเลย
อ่า อ๋อเลขบัญชีทั้งหมดที่อยู่ในในสลิปนั้นนะขอมีรายชื่อทั้งหมดขอ เลขบัญชีทั้งหมดก็มอบให้ปู่ไปเนาะ
ค่ะ ขอให้ปู่เห็นนะปู่นะ
ขอให้ปู่เห็นแล้วก็
มิติใหม่ถ้าฟังเดี๋ยวคนมาอีก
อ่า
วันนี้เขามากันไม่ได้เขาฝากมานะปู่นะ
อ่า
ถ้าเขามีและเขาพร้อม ถ้าปู่เปิดทรัพย์ให้เขา หนูจะทำให้คนเชื่อในในปู่มากกว่านี้ หนูจะให้คนศรัทธาปู่มากกว่านี้ และหนูจะทำให้ลูกหลานปู่ ในบึงโขงหลง ลืมตาอ้าปาก มีช่องทางทำมาหากิน ไม่ว่าจะด้วยการทำบายศรีด้วยก็ดี เศรษฐกิจท่าเรือการท่องเที่ยวทุกอย่าง ปู่รู้หนูมีสัจจะ สัจจะหนูไม่ หนูไม่เคยผิดแน่นอนเหมือนวันนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูก็มา ไม่ว่าอะไร จะ โดนเท หนูก็ยังทำให้ได้ ดังนั้น หนูขอแค่นี้ปู่ หนูขอให้ทุกคนในที่นี้ และทุกคนที่ร่วมบุญกับหนูทั้งหมด ขอให้มีเงินมากพอที่จะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของตัวเอง ขอให้มีเงินมากพอที่จะช่วยเหลือคนอื่น ค่ะ ขอบคุณนะปู่หนูขอจริงๆนะคะปู่ขอจริงๆค่ะ
สาธุสาธุสาธุสิ่งที่ลูกหลานได้อธิษฐานตั้งจิตไปนี้ขอให้หลวงปู่ลือราชานาคราชจงได้รับทราบและก็สิ่งที่ขอไปขอให้สำเร็จเป็นจริงทุกประการสาธุสาธุลูกหลานมาคารวะนอบน้อมด้วยกายวาจาใจกายกรรมมโนกรรมวจีกรรมของลูกหลานทุกท่านทุกคน ถ้าได้ประมาทพลาดพลั้งต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระบิดามารดาคุณพระภูมิเจ้าที่บารมีหลวงปู่สุริยวงศ์ชัยหลวงปู่อือรือแม่ย่าจันแม่จำปาแม่ประทุมทิพย์เจ้าชายก็ดีเจ้าหญิงก็ดีเมืองรัตภานครก็ดี ลูกหลานเอาบุญมาให้เอาบุญมาส่งเอาบุญมาถวายก็มาอนุโมทนาสาธุการรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานได้บำเพ็ญเพียรมาบุญได้ประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอเป็นสะพานแก้วสะพานทองวิมานแก้ววิมานทองวิมานทุนมาในวันนี้สิบพรรษาห้าบรรลือบารมีหลวงปู่มีต่อลูกต่อหลานมีบารมีมีอิทธิฤทธิ์มีพุทธคุณลูกหลานมาพึ่งบารมีปู่เด้อลูกหลานมากราบมาไหว้มาชมเวียงวังของปู่มาเปิดบุญเปิดดวงเปิดบารมีเปิดทรัพย์สมบัติเพื่อจะได้ไปกินไปสร้างได้สร้างบ้านแต่งเมืองแล้วปู่ก็ขอเปิดทรัพย์เก่าบุญเก่าที่ลูกหลานได้สั่งสมบำเพ็ญเพียรมาขอปู่ย่าตายายที่ได้ฝากไว้ขอเพื่อที่จะได้ไปกินไปสร้างขอเปิดจตุสดมสี่คุ้นเวียงคุ้นวังคุ้นขังคุ้นนาเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะขอเปิดดวงตาเห็นธรรม ดวงแก้วธรรมยานแสงสว่างเหมือนพระอาทิตย์ใสเหมือนแก้วมณีธรขอทั้งแก้วขอทั้งแก้วหลั่งไหลมาเปิดด้วยแก้วสารพัดนึกแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแก้วปัตมังแก้ววิทูลแก้ววิเชียรแก้วปัทมาลายเปิดด้วยนะมะอะอุอุอะมะนะขอบุญใดที่ลูกหลานได้กินได้สร้างต่อไปนี้ขอปู่แก้วแม่แก้วประทานพรพินิจพิจารณาสร้างบุญสร้างกุศลที่ลูกหลานได้บำเพ็ญเพียรมาทำมาค้าขายก็ได้กำไรกิจการหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเจริญมั่นเจริญมีเจริญศรีเจริญสุขอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติบุญอันใดทรัพย์อันใดที่ประเสริฐเลิศแท้ที่มนุษย์ต้องกินต้องใช้ต้องทานขอเปิดทรัพย์จากพญานาคมาเป็นทรัพย์ของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเงินรอเก้าเงินรอสิบเงินตาต่างประเทศหรือว่าจะเป็นเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองก็ขอปู่แก้วแม่แก้วประทานพรขอเปิดแก้วสารพัดนึกเด้อปู่เด้อเป็นดอกไม้ไปเข้าฝันเพิ่นเพิ่นที่ได้เป็นพี่เป็นน้องเพิ่นที่ได้ตุ้มพี่ตุ้มน้องตุ้มลูกตุ้มหลาน เพิ่นที่ได้สร้างคุณงามความดีต่อไปในภายภาคหน้านี้นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตติตาตตุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังกันดังสีวรีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภวันเวมิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิรัตโยวิรโกนายังวิระหิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระอิตโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือเรือ ขออำนาจคุณพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังขอบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบารมีพระอรหันตสาวกขอบารมีพระเจ้าห้าพระองค์มีพระกุสันโธโกนาคมโนกัตตโปโคตโมสิริยเมตโยขอบารมีหลวงปู่ใหญ่โลกเทพอุดรขอบารมีหลวงปู่เสากันตะสีโรขอบารมีหลวงปู่มั่นภูริพัตโตขอบารมีหลวงปู่วังทิติสาโรขอบารมีหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมขอบารมีหลวงปู่สิมพุทธาจาโรขอบารมีพระอาจารย์ทุกรูปทุกนามทุกองค์ขอบารมีปู่ดำย่าคำขอบารมีหลวงปู่ฤาษีเจ้าเขาเมืองลับแลเมืองบางบทพ่อแก้วแม่แก้วปู่เฝ้าทรัพย์ก็ดีขอให้เพิ่นสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บขอปู่ขจัดปัดเป่าให้เพิ่นให้มีกำลังวังชาสร้างคุณงามความดี ประกอบอาชีพสัมมาอาชีพสัมมาอาชีวะขายของออนไลน์ก็ให้สำเร็จเด้อปู่เด้อเพิ่นขอเลื่อนขั้นก็ให้สำเร็จขอเงินก็ได้เงินขอทองก็ได้ทองของานก็ได้งานขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จรวยรวยเฮงเฮงปังปังถึงเมืองบาดาลทุกท่านทุกคนเธอ สาธุสาธุสาธุ ปักธูปได้นะครับ
โอเคค่ะ ปู่อย่าลืมนะหนูขอให้ท่าเรือแม่ติ๋มกับ น้องไมค์สะพานบุญของหนูที่ช่วยหนูและกัลยาณมิตรทุกคนที่ช่วยให้หนูทำพิธีในวันนี้ได้ทั้งพราหมณ์ ทุกคน ปู่อย่าลืมนะ ปู่ให้เขาลืมตาอ้าปาก และเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้ด้วยนะคะปู่ ไปปักธูปเลยพี่
ปักตรง ปักด้านด้านนั้นเลยครับ ระวังเชือกนะครับตรงนี้มันจะมีเชือกกั้นอยู่ ตรง ตรงไม้ตั้งอยู่นะครับ
เก็บไว้ให้แหน่แม่
นาวินนาวินนาวิน
วันนี้มาถึงแล้วนะคะ